สบายดี สบายดีพี่น้อง นี่มื้อนี้สิมาส่งอันน้องภูกับน้องแพน
สบายดี สบายดี
<laughs> ยังบ่ทันได้ปิดกล้อง <laughs> ภูกับแพนเมือบ้านเนาะ สิเมือเบิ่งกันเลยพี่น้อง เมือถ่ายคลิปเมือนำทางเลยเนาะ อ้าว เห็นแล้วบาดนี้ <laughs> สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มีผู้แต่งชุดเขียวมาเล่นควาย มีผู้แต่งชุดเขียวมาเล่นควายมื้อนี้เนาะ
เฮากะสีชมพู ต่างแต่ว่าโส่งดำ
สีชมพูโส่งดำ
เฮาโส่งเขียว
มีภูเด้ซะ ยางรัดผมสีชมพู แต่ว่าโส่งเขียว เสื้อเด้ สีอ่อนๆ
เขียวใบตองกล้วยอ่อน
<laughs>
อันนี้สีคือสีนะ
แต่ละมื้อแพนด้ากับมีภูก็สิเดินทางนี่แหละพี่น้อง ผ่านท่งไฮ่ท่งนา เข้าป่าข้ามน้ำเนาะ เมือ เพราะว่าฝายอันนะพี่น้องขาด เดี๋ยวสิไปเบิ่ง เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่ง มื้อวานนี่สิรู้แล้วเนาะ แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดยังบ่ได้ไปเบิ่งเลย สิได้ไปเบิ่งมื้อนี้เนาะ เออ มีภูน่ะหิ้วถุงมุ้ง มุ้งน้อยเนาะ นี่เนี่ยคือเดิ่นตัวนี้ เป็นเดิ่นที่ว่ากบหลายเด้ ฝนตกมา มาเยี่ยงกบนี่ เพราะว่าต้นไม้ก็มีอยู่ แต่ว่าเพิ่นซ่อมต้นไม้ลงจนแปนเบิดเนาะ แปนเบิดเลย ตอนนี้ก็มาฮอดฝายแล้วพี่น้อง ป้า แนมไปแต่ไกลก็เห็นถ้ำบางสาง โกนแฮงเนาะ ฝายขาดพี่น้อง ไปฮอดหั้นนะ ย่างไวเด้อ แล่นโลด เป็นตาย่านแท้ โยดพี่น้อง เป็นเหวมากเลย ตัวมักใหญ่เนาะพี่น้อง เป็นโป่งเลย จะยับเข้ามาใกล้ด้วยลูก <laughs> ให้ไล่น่ะ เออ แล้วเมื่อนำแหละ พอสิเมือส่งฮอดบ้านพุ่น พอสิเมืออันนะ เป็นตาย่านนี่พี่น้อง ตกแล้งนี่น่าจะได้เฮ็ดเนาะ สิใส่งบหลายแต่นี่ โหไปเลยพี่น้องเอ้ย ต้องย่างผ่านช่องนี้ เป็นบางๆเนาะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อต้องย่างผ่านห้วย ฝายประธานนี่พี่น้อง เที่ยวคู่มื้อคู่มื้อเนาะ มันมาโยดแบบนี้ฮะกะเป็นตาย้าน แล้วกะเวลาลูกมา คือมีผู้กับแพนด้ามา ก็เป็นห่วงนำเนาะ ต้องมาลัดมาส่ง เวลาเพิ่นสิออกมาเลยกะโทรเมือถาม หรือว่าทางบ้านก็โทรมาบอก ฮอดหั้นฮอดนี่เด้อ คือว่ามาฮอด สิฮอดแคมทงนี่ มาไว้ก็มาหับเอาเนาะ เพราะว่าน้ำก็ มันก็เลิกเด้หน้าฝายพี่น้อง หน้าฝายมันเลิก มาหับเอา คือมื้อนี้ก็มาส่งเนาะ อันนี้แฮงเป็นตาย้าน ตาย้านแบบใด บ่ว่าแต่เด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็ย้านเนาะ ย้านปูนหักลงเนาะ ย้านปูนหักลง มันเป็นโถงใหญ่เลยเนี่ย เพราะว่าน้ำเซาะขาดมื้อวานนี่เนาะ ตอนเช้า ประมาณ 8 โมง 9 โมงเนี่ยโยดเนาะ โยดก็บ่แฮงปานนี้ บัดนี้มาโยดอีกตอนแลง ยังเหลือน้อยเดียวเนาะ ยังเหลือน้อยเดียวก็เป็นตาย้านมันหัก เกิดว่าถ้าน้ำแห้งก็สิได้ย่างข้ามขัวใหญ่ไปแล้ว เพราะบ่กล้ามาข้ามในนี้เนาะ ถ้าตกลงไปก็งานเข้าเลยพี่น้อง จักสิเป็นจังได๋ เลิกก็เลิก ปูนก็อันนั้นเนาะ มากๆ โอ้ย อย่าว่าละคิดยาก เดี๋ยวสิเดินทางพุ้นแหละ ฮอดบ้านเลยพี่น้อง ข้าก็มาฮอดนั่นนะ แคมทุ่ง ขนาดมีผู้ก็ย่างอย่างไวเลย เห็นแต่ส้นแวบๆเนาะ อันนี้เป็นทางย่างลัดระหว่างนา ข้ามออกมาอีกทุ่งนาอีกทุ่งหนึ่ง ผ่านดอนเนาะ ทางเดินทางไปเมือบ้านไปนาก็คือว่ามีดอนแน่ ถ้าออกสิมันมืดแน่ก็ โอ้ย ผู้เดียวนี่ก็เย็นงอนจะจ่อยไปพุ้นเด้ เข้าดงตัวนี้เนาะพี่น้อง อันนี้คือทางผ่านไปนานี่ เป็นป่าดอนหอปู่ตาเนาะพี่น้อง หอปู่ตา ก็สิแบบว่าฮักษาไว้แบบนี้ตลอดเนาะ เป็นป่าอยู่ตลอด ฮอดท่งนาแล้ว วิว ภูกระแพนด้าพู้นพี่น้อง แบบพู้นเนาะ มันยามน้ำหลาย แต่มันหามปูนออกเท่านั้น โยดลงเนาะ ถูกตัดขาดเลย จักเฮ็ดแนวใดแหละ คิดว่าบ่ไหว คิดว่า ถ้าว่ามันหักลงไปเนาะ ก็สิหาตัดไม้สองอันมากาดใส่ แล้วก็ตอกตะปูล็อกไว้ เที่ยวซะก่อนปีนี้เนาะ เพราะว่าคันว่าแล้วก็นี่แหละพี่น้อง ทางที่ว่า ที่เอาปูนเอาหินเอาทรายลงไปนี่ก็เป็นไฮ่นาแบบนี้เนาะ ถ้าบ่แล้วข้าวเฮ็ดบ่ได้ ต้องแก้ไขไปก่อน ถ้าเกิดว่ามันเซาะแฮงก็สิได้หาตัดไม้มาเฮ็ดคือกระไดเฮาเนี่ยเนาะ แต่ว่าเฮาติดต่อมันย่างได้ กาดย่างจั่งสิได้ เพราะว่าคนก็เที่ยวไปเที่ยวมาแบบนี้แหละ เที่ยวคู่มื้อเนาะ มันก็มีหลายคนเที่ยว เที่ยวไปนา หาเห็ดก็เบิดบ้านเนี่ย เที่ยวออกไปเนาะ ถ้าเกิดว่าข้ามน้ำก็เลิกเนี่ย เพียงกลางคาเนาะ ยามน้ำแบบนี้ ฟังไปเรื่อยๆเนาะ เขาก็เริ่มแตกกกแตกกอเนี่ย เขา เสียงฟ้าฮ้องหึมๆอยู่เนาะ ยามคืนมาฝนตกคู่มื้อ แต่ว่ามื้อแฮงมื้อค่อย พอดีหากินง่าย ยังกบ คันฝนตกรินย่อยๆๆ กบมันก็ฮู้เนาะ นี่ตั๊กแตน เห็ดปวก เห็ดละโงกช่วงนี้พี่น้อง เกิดหลาย ได้กินห่อส้มเห็ดปวกแล้วเนาะปีนี้ ย่างก็สิฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ยามนี้ย่างมาก็หอมกุ้มกุ้มเนาะ หอมกลิ่นข้าวพี่น้อง หอมกลิ่นต้นข้าวมันเขียวเนาะ แต่ว่าอันนี้เป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวเจ้านี่สิหอมแฮงกว่านี้ เพราะว่าข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าน่ะสิหอมบ่คือกัน เพราะว่าข้าวเจ้าสิหอมส่งกลิ่นกุ้มกุ้ม ตั้งแต่เป็นก้าพี่น้อง ข้าวเจ้าสิหอม เอาไว้ที่เมื่อบ้านเนาะ เมื่อส่งแพนด้าก็มีผู้แล้วก็เมื่อ สากโคมเนาะ สากเบ็ดเอาโคมมาสาก สิมาเอา สามมือเท่านึงเนาะ ที่ว่าสากไฟนี่สามมือเท่านึง สามคืนนะใส่อยู่สามคืนไปเยื่อง ทำเยื่องกับ สี่คืน แล้วเนี่ยเพราะว่าเยื่องแต่เฮ็ด ยามลงเอาล่างอาบน้ำอาบยังเนาะพี่น้องใส่โคม มือได้ เยื่องกบกะ สีน่ะแน่เปลืองแน่เนาะ ใหญ่เลย ใหญ่
นี่จ้า
<laughs> เที่ยงมันใหญ่ตัน ให้กินแรงยังมื้อแรงนี่
กินกับ ต้มปลาขอน้อยตัวหนึ่ง
ได้นี่ใช่
ลูกปังมันใส่เบ็ด
เออ ใส่เบ็ดก็เอาใส่เบ็ดถึกเลยดิ
เอ้า ได้สามโตคนนั้นมันเอาเมื่อนะ
<laughs> สนุนไปสิไดคือบ่เห็น
เมื่อเลี้ยงงัวอยู่บ้านยังท่านได้ออกมา
เออ
ยังมาเห็นออกมาอยู่
เออเฮาสิมาเฮามาส่งเล็กน้อย
เออ
เฮาน่ะพายขาดแน่มาส่ง ค่ำแน่แล้วมาส่งหลาน
เออของญาตินั่นน่ะเนาะญาติมันญาติเขาจกมา
เออจะเห็นอยู่พายขาด
เห็นนั่นเมื่อฟังก็แท้ๆน่ะมันก็เสียงกลุกลง
<laughs> ใหญ่เราก็เห็นแล้วว่าเนาะ อืม เออเราปลูกหญ้านำได้ เอ้าลาย แล่นกุนๆมาได้ใช้ ลายลาย แล่นมานำก้น นี่หู พอมาบ้านแล่นมา ก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง โอ้หมัก ดินไม้หมักดินไม้อีหลายส่วน เป็นหยาบๆอย่างนี้เนาะ ยามนี้หมักหญ้าก็หลายพี่น้องกลางบ้าน เอาไว้ก็สิได้ก้าวอีกเทื่อหนึ่ง มาฮอดนี้สำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ลาพี่น้องไปแล้วเนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อเนาะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องสบายดี